หนหน้าพวกคุณผมก็โอเคแล้วครับกล้าในการจะเป็นสิ่งที่ตัวเองต้องการค่ะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะรู้จจะมาน Yo, here we go, here we go. She is in the cut room. Shy boys on the right. What? not I got you. I'll take care of you. What?